สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ こんにちはสวัสดียามเที่ยงเจ้าค่ะ Good afternoon Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พามาชม ต้นแอปเปิลนะคะ นี่เลยค่ะ อันเนี้ยอนาคตก็คือ ดอกแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาได้รับความอบอุ่นนะคะ เขาก็จะผลิดอกแย้มเกสรนะคะ จากที่เขาเป็นดอกตูมซูบอมิมาแล้วนะคะ แล้วก็ข้างๆนี่ก็คือใบมันนะคะ ที่ Kannika เคยบอกเสมอว่าที่มันอยู่ข้างๆซ้ายฝานะคะเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดกิ่งแต่งกิ่งสมบูรณ์แบบนะทำแต่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเผาขยะเมื่อเวลา มีนะคะ ต้นกล้าที่ปลูกไว้ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้นะคะ ตอนนี้กันก็อยู่ที่สวน ชิตะนะคะ ชิตะแปลว่าล่างนะคะ อยู่สวนล่างนะคะ ตอนนี้เออ เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวก็จะมาทำการตัดหญ้านะคะเออก่อนตัดหญ้าก็จะมาเก็บกิ่ง ที่กันทำไว้ล่วงหน้า มีเวลาก็มาเจาะมาแจ๊ะนี่แหละค่ะ เก็บกิ่งใส่รถอีแตนนะคะ แล้วก็ ต้นแอปเปิลสวนเนี้ย เมื่อก่อนเป็นต้นใหญ่มากเลยเต็มสวนนะคะ มีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นไม่น่าเชื่อเนาะ ปลูกห่างประมาณ หก เมตรนะคะ ต้นใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ยังต้นเล็ก แล้วทีเนี้ยเราก็มาลงต้นกล้าไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ต้นกล้าตรงนี้ก็ตายแล้วมีแต่เสาโดเดอะไรเงี้ยนะ เออ เนี่ยแหละนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เรา ตัดไปเห็นตออ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ข้างหน้าสวนเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดทิ้งหมดเลยนะคะ นู่นไปยันตรงเสาตรงนู้นเลยนะ สองต้น ทีเนี้ยปัญหามันมีอยู่ว่าสวนเนี่ยอยากจะลงองุ่นนะคะ สวนนี้ชื่อว่า สวนชิตะนะคะ สวนล่าง เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะ เออจะแจมองุ่นลงนะคะ ปลูก เพราะสวนสองสวนเนี่ย เจ้าของสวนเจ้าของที่เขาอนุญาตให้ปลูกแบบร้านแบบปลูกแบบสไตล์ไทยก็ได้ง่ายๆ จะได้ประหยัดงบประมาณของเราเนาะ เออ อันนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของ Kannika เนาะ นี่แหละ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วมันมีอายุการใช้งานนานมากเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีขึ้นนะ เห็นอย่างเงี้ย รากมันแข็งแรง ตัดอาร์มและแขนทิ้งไปไม่รู้เท่าไหร่ละ เนี่ยต้นมันเป็นโรคนะคะ ขึ้นไปข้างบนถึงจะมองรู้ น่ะ ที่เห็น นี่แหละค่ะ ต้น ต้นใหญ่นะคะ เออ ปลูกห่างประมาณหกเมตรนะคะ แล้วท่านประธานเมื่อ เมื่อสามวันที่แล้วมันก็มาทำอันเนี้ย ตอนเย็นเลิกจากงานบนเขาที่งานสกีนะคะ มันก็มาโค่นต้น แต่รากนี่ยังไม่ได้โค่นนะ ต้องใช้แมคโครมายก แต่คงไม่เราปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ผุพังมันไปเอง ถ้าเช่าแมคโครมันเป็นงานใหญ่ เพราะเราไม่มีเวลาไง แล้วมันก็เสียค่าเช่าวันละแปดเซนก็คือตก สองพัน บาทเมืองไทยอะเนาะ เดี๋ยวก็จะเอา รถอีแตนมาขนนะคะ ตอน รอบบ่ายๆนี่แหละ เพราะว่าเมื่อวานท่านประธานมันก็ขนไปแล้วรอบ นี่แหละค่ะ เยอะมาก เนี่ย อันเนี้ย ถ้าเราไม่ขน เราก็จะเอาวางไว้หน้าสวนนะคะ ทุกปีสวนนี้ก็วางไว้หน้าสวนนะคะ ขนไปวางไว้หน้าสวน แล้วก็เดี๋ยวชาวบ้านที่เขามาเก็บเขาก็จะมาเอาไปอะไรเงี้ยเอาไว้เอาไว้ก่อเข้าไปในอะไรเขาเรียกอะไรอะหน้าหนาวเข้าไปอังโลในหน้าหนาวอะเนาะที่เป็นปล่องเหมือนยุโรปอะเขาไม่ต้องเปลืองไฟนู่นแหละค่ะ จริงๆต้องโค่นทิ้งหมดนะคะ แต่เราจะตัดแบบ ให้มันเหลือบ้างอะไรประมาณนี้เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราลงองุ่น ถ้าเราลงองุ่นนะ เราก็จะต้องให้เกษตรกรเขาเรียกว่าโนเกียวพวกสหกรณ์อ่ะเขาเรียกอะไรโนภาษาไทยอ่ะมาดูอีกทีนึงว่าเราจะตัดอันนี้นะเผื่อเขาช่วยเงินเราสมมติว่าเราอ่ะเสียซื้อซื้อการลงทุนของเราอ่ะสมมุติว่าเราลงทุนต้นองุ่นต้นองุ่นเอ่อประมาณร้อยบาทเขาอาจจะออกให้เราสามสิบบาทเราออกเองแค่เจ็ดสิบบาทนึกออกไหมคะเขาก็จะช่วยเราตรงนี้ด้วยนี่แหละค่ะเนี่ยเออประมาณนี้แหละอืมสวนนี้ชื่อว่าสวนชิตะนะคะสวนล่างขอบคุณมากๆค่ะสวนล่างนะคะชิตะแปลว่าล่างนะคะนี่แหละค่ะเนี่ยปีนี้อุ้ยเขาผลิเขาจะเริ่มบานผลิดอกแย้มเกสรเร็วๆเนี่ยคิดว่าไม่เกินสองอาทิตย์หรอกค่ะประมาณเนี้ยสองถึงสามอาทิตย์นะคะเนี่ยนี่แหละค่ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละเห็นไหมข้างๆตรงนี้มันก็เป็นใบตรงนี้เป็นลูกแอปเปิลแน่นอนเพราะว่ามันมีกิ่งยื่นออกมาแต่กิ่งอันนี้มันเล็กมากมันรับน้ำหนักไม่ไหวหรอกแต่ถ้าเกิดเราก็ต้องเอาเผื่อไว้หนึ่งลูกตรงนี้เนาะมันมีห้าดอกจริงอ่ะเออนี่แหละค่ะอนาคตนี่เลยชีวิตดีๆขอให้รอดปีนี้เถอะนะถ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ถามว่าทำไมต้องโค่นทิ้งดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวตัดแค่นี้ <laughs> เนี่ยเข้าไปกวงหมดเลยเนาะเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยนี่แหละค่ะเออแต่รากมันแข็งแรงมากแต่แขนมันไม่ไหวแล้วไงนู่นอ่ะมันโดนกินจนผุก่อนหมดแล้วแล้วก็ถามว่ามันอนาคตมันก็ไม่สมบูรณ์นะแต่เราก็ต้องเอาทิ้งไว้อย่างนี้เราก็ตัดทิ้งไปนั่นแหละแต่เหลือน้อยหน่อยแต่เรายังไม่โค่นตัดเหมือนไอ้สองต้นนั้นมันไม่ไหวไงถ้าเอาไว้แล้วเดี๋ยวมันไปลามคนอื่นเขาไปลามเพื่อนรอบๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันรอบเย็นๆอีกเนาะไม่ได้ไปไหนหรอกเดี๋ยวกันก็จะมาเก็บกิ่งอยู่ตรงสวนนี่แหละนี่แหละเป็นโลกค่ะแบบนี้นี่เลยนะแบบนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย thank you you so much my friend.